ที่ร้านขายสัตว์เลี้ยง เด็กผู้หญิงคนหนึ่ง เธอมาคนเดียว เข้าไปหาเจ้าของร้านแล้วถามว่า น้องหมาตัวหนึ่งราคาเท่าไหร่คะ เจ้าของร้านตอบว่า ก็มีตั้งแต่ราคาพื้นๆหลักร้อยไปจนถึงบางตัวก็หลักพัน บางตัวก็จะแพงมาก มันขึ้นอยู่กับสายพันธุ์จ้ะ เด็กหญิงบอกว่า หนูมีเงินไม่มากมีแค่ไม่กี่ร้อย แต่หนูรักหมา ขอหนูดูพวกมันหน่อยได้ไหม เจ้าของร้านอมยิ้ม แล้วพาเด็กหญิงเข้าไปในร้าน ในคอกหนึ่ง เด็กหญิงสังเกตเห็นว่ามีลูกหมาตัวหนึ่งท่าทางแปลกๆ มันเดินขากระเพลก เด็กน้อยแปลกใจมาก ถามเจ้าของร้านว่า น้องหมาตัวนั้นเป็นอะไรคะ เจ้าของร้านตอบว่า ให้สัตวแพทย์ตรวจดูแล้ว มันมีปัญหาที่สะโพก มันก็เลยเดินกระเพลกอย่างที่หนูเห็นนี่แหละ เด็กหญิงมีท่าทางตื่นเต้นแล้วบอกว่า หนูอยากได้ตัวนี้ เจ้าของร้านบอกว่า ฉันว่าหนูคงไม่ได้อยากได้มันจริงๆหรอก อาจจะแค่สงสารมัน แต่ถ้าหนูอยากได้จริงๆ เอาละฉันยกมันให้เลย ไม่เอาตังค์หรอก เด็กหญิงส่ายหัวและบอกกับเจ้าของร้านว่า หนูไม่อยากให้คุณยกมันให้กับหนู บอกราคามาเถอะค่ะ หนูจะจ่ายเต็มราคา ถึงแม้ว่าตอนนี้หนูจะมีแค่ไม่กี่ร้อย แต่หนูก็จะให้เงินทั้งหมดที่มีนี้ไว้ก่อน ที่เหลือหนูติดไว้ก่อน แล้วจะกลับมาจ่ายให้จนครบตามราคาเต็ม เจ้าของร้านบอกว่า หนูจ๊ะ หมาตัวนี้มันพิการ มันวิ่งเล่นกับหนูไม่ได้เหมือนกับหมาตัวอื่นๆนะ ฉันเลี้ยงมันไว้เพราะไม่รู้จะเอาไปไหน ฉันถึงบอกแล้วไงว่า ถ้าหนูอยากได้ก็เอาไปเถอะ มันเป็นหมาที่ไม่มีราคาหรอก เด็กน้อยตอบกลับมาว่า ทำไมคุณค่าของมันจึงจะต้องลดลงเพียงเพราะความพิการของมันล่ะคะ หมาตัวนี้มีชีวิต มีความรู้สึก มันจึงเป็นหมาที่มีค่าเท่ากับตัวอื่นๆ พูดจบเด็กน้อยก็ดึงชายกระโปรงขึ้น เผยให้เห็นขาเทียม เจ้าของร้านเพิ่งสังเกตตอนนี้เองว่าเธอใส่ขาเทียม เด็กน้อยมองสบตาเจ้าของร้านแล้วพูดอย่างนุ่มนวลว่า หนูก็วิ่งไม่ได้เหมือนกัน แต่หนูเดินได้ หนูไปโรงเรียนได้ เรียนหนังสือได้ แล้วก็ทำอะไรอะไรได้เหมือนคนทั่วไป และน้องหมาตัวนี้ก็คงอยากไปอยู่กับคนที่เข้าใจมันเช่นกัน